สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราจะมาเทียบเคียงค่าครองชีพที่ใกล้ๆเปิดเทอมแล้วก็คือจะเป็นชุดนักเรียนนั่นเองนะครับกับผู้ปกครองเนาะว่า Big C กับ Lotus's สินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราจะเปรียบเทียบระหว่าง Lotus's พัทยาใต้กับ Big C พัทยาใต้นะครับเดี๋ยวเราไปชม Lotus's กันก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ โซนชุดนักเรียนนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดลูกเสือนะครับเสื้อ399ก็ แพงออกการเหมือนกันเนาะสำหรับใครที่มีลูกหลายๆคนนะครับที่ปรับเปลี่ยนระดับชั้นตัวนี้กางเกงดำนะครับก็279นะครับต่อ1ตัวเนาะ เสื้อนักเรียนนะครับก็229 นะครับ ตามป้ายที่เราเห็นนะครับก็จะลด 15% นะครับคำว่าลด 15% ก็คือจากป้ายที่เราดูเมื่อกี้ก็ลดไป 15% นะครับแต่เขามีตารางให้เห็นนะครับว่า ราคาเท่านี้จะขาย ที่เป็นราคาลดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นที่เราดูไป 229 นะครับสำหรับเสื้อนักเรียนก็ ราคาลด 15% ก็จะเหลือที่ 194 บาท 50 สตางค์นะครับก็ยังหนาวๆอยู่เนาะสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานหลายๆคนนะครับ กางเกงนักเรียนสีกากีนะครับก็จะ 309 บาทนะครับลด 15% แล้วก็จะเหลือที่ 262 บาท 50 สตางค์นะครับ มาดูชุดเนตรนารีนะครับ ตาของโลตัสนะครับก็จะเป็น ตาช่างนะครับ เสื้อเนตรนารีนะครับก็จะ399นะครับ คือเสื้อของเนตรนารีลูกเสืออย่างเงี้ยมันจะตัวหนานะครับผ้าค่อนข้างจะหนามันก็จะมีราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็409 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดของเสื้อด้วยนะครับเห็นแล้วก็โหตัวละ หลายร้อยเลยเนาะ เสื้อนักเรียนแล้วก็กางเกงนักเรียนนะครับแล้วก็กระโปรงนะก็คือตัวของตาช่างเองก็คือตามป้ายที่ราคาที่เขาตั้งไว้เลยนะครับ ก็ไม่มีส่วนลดนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อนักเรียนหญิงม.ปลายนะครับ ก็จะอยู่ที่200 กว่าบาท300 กว่าบาทนะครับ ราคาก็ถือว่าสูงอยู่นะ <laughs> ปีนี้ มาดูในส่วนของร้านน้อมจิตนะครับ เป็นร้านชุดนักเรียนที่เก่าแก่เนาะ ราคาก็อยู่ที่ 200 กว่าบาทนะครับ ร้านน้อมจิตนะครับ ก็ แล้วแต่ขนาดของเสื้อนะครับ ก็อยู่ในราคาเรทเกาะกลุ่มอยู่ในชุดนักเรียน กลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะชอบยี่ห้อไหนชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ กระโปรงนักเรียนม.ปลายก็300กว่าบาทเลยนะครับ เห็นแล้วก็ทั้งชุดนะครับ ก็เกือบเป็น 700-800 แล้วนะ <laughs> ทั้งชุดนะครับ ของ 500 ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นชุดนักเรียน 1 ชุดเนาะ แล้วก็ใครที่มีลูกหลานที่ปรับระดับชั้นนะครับ จากม.ต้นขึ้นม.ปลายก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เสื้อผ้าของม.ต้นกับม.ปลายจะแตกต่างกันนะครับ ชุดนักเรียนจะแตกต่างกัน ถ้างั้นก็จะต้องเปลี่ยนทั้งหมดก็จะทำให้ ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองสูงขึ้นตามมาด้วยนะครับ แต่ถ้านักเรียนที่ยังไม่ได้ปรับ ระดับชั้นก็คืออยู่ ไม่ได้ปรับระดับนะครับ ก็จะอยู่แค่ม.ต้น ม.ต้นก็คือม.1 ม.2 ม.2 ม.3 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะ ซื้อเพิ่มแค่1ชุด2ชุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะพอไหวอยู่นะครับ เพราะว่าชุดนักเรียนนะครับ มันต้อง ใส่ทั้ง 5 วันนะครับ ต้องเข้าใจ เด็กๆด้วยเวลาเขาใส่ โดยเฉพาะเด็กๆประถมอะไรอย่างเงี้ย มัธยมต้นอย่างเงี้ย เขาก็จะ ค่อนข้างจะเล่นสกปรกกันหน่อยนะครับ มันก็ต้องมีตัวเปลี่ยนสำรองด้วยนะครับ ก็เห็นใจนะครับ เห็นใจผู้ปกครองเนาะ เห็นราคาเสื้อชุดนักเรียนแล้วก็ รู้สึกเห็นใจเลยนะครับ
43
ยังไม่พอกับชุดนักเรียนนะครับ ก็ต้องเป็นรองเท้านักเรียนนะครับ รองเท้านักเรียนตอนนี้เขา ปัจจุบันนี้นะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างจะสวย ค่อนข้างจะเป็นแฟชั่นเลยแหละครับ หลายๆตัวเห็นไหมครับ เราพามาดูหลายๆยี่ห้อหลายๆบริษัทนะครับ แต่ก็ราคาก็ 199 นะครับ เขาลดให้เนาะจากคู่ 239 บาทเหลือ 199 นะครับ เนี่ยเป็นรองเท้านักเรียนนะครับ ตัวประกอบ <laughs> ชุดประกอบของลูกเสือนะครับ หรือว่า ลูกเสือเนตรนารีเนาะก็ต้องมีหมวกมีโอ้หลายอย่าง <laughs> ตัวนี้เขาขายเป็นชุดนะครับ 229 บาทนะครับ ที่ว่ามีหมวกมีผ้าพันคอมี ตัวใส่ไหล่อะไร ทุกสิ่งอย่างนะครับ แล้วก็มีถุงเท้า ลูกเสือนะครับ มีเชือก นี่คือเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับการแต่งตัว 1 วันใน 1 สัปดาห์ของนักเรียนนะครับ ที่ต้องแต่งตัวชุดลูกเสือเนตรนารีเนาะยุวกาชาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี ของประเทศไทยเรามีการเรียนเพิ่มเรียนเสริมนะครับ ก็จะมีชุดพวกนี้เพิ่มขึ้นมาสำหรับค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองขึ้นมาอีกนะครับ นี่ก็เป็นเข็มขัดผู้หญิงเข็มขัดผู้ชายนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ขนาดแล้วก็แล้วแต่ระดับชั้นด้วยนะครับ เห็นราคาแบบนี้แล้วครับก็ไม่แปลกใจนะครับ ที่เราจะเห็นข่าวว่าช่วงเปิดเทอมแล้วผู้ปกครองเอาตัวนู้นตัวนี้ไปจำนำเพื่อ มี เงินเพิ่มที่จะมาซื้อชุดนักเรียนค่าเทอมนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกๆดังนั้นก็ถือว่ามีลูกหนึ่งคนก็ลงทุนสูงเหมือนกันนะครับณปัจจุบันนี้เนาะมันไม่เหมือนอดีตนะครับ ครับคลิปนี้ก็เราพามาที่ Big C พัทยาใต้มาเทียบเคียงราคามาดู ให้ชัดเจนกันไปเลยนะครับ Big C พัทยาใต้รองเท้านี่รู้สึกจะลด 5% นะครับ รองเท้านักเรียนอนุบาลนะครับก็จะลด 10-20% เลยนะครับก็ถือว่าลดค่อนข้างสูงนะครับแต่การลดค่อนข้างสูงราคาก็ยังสูงอยู่นะยังรู้สึกว่าราคา สูงกว่าทุกๆปีอยู่นะครับเนี่ยครับราคาที่เขาเปรียบเทียบราคาจริงแล้วก็ราคาลดให้กับผู้ปกครองได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เพราะว่าราคาจริงมันจะติดอยู่ตามป้ายของรองเท้านะครับแล้วก็ราคาลดเนี่ยเขาบอก 5% 10% เขาก็คือจะมีราคา คิดออกมาเป็นตัวเลขให้เราเลยนะครับเนี่ยเป็นอีกช่อง มันจะมี2ช่องเนาะช่องหนึ่งก็เป็นราคาจริงอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นราคาลดที่เราต้องจ่ายนะครับ ระหว่าง Big C กับ Lotus's เขาก็แข่งกันในการลดราคาเหมือนกันนะครับแต่การลดก็อยู่ที่สูสีกันเหมือนกันเนาะ 15% 10% 20% อย่างเงี้ยนะครับ แต่ดูรองเท้านักเรียนของ Big C แล้วเขาจะมีหลากหลายนะครับแล้วก็ มีตัวแบบ สวยๆก็คือมีลักษณะที่เป็นแฟชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นตัว แบรนด์เนมที่หลากหลายนะครับ
นี่เดสสีดำ
เรามาที่ชุดนักเรียนนะครับ ชุดนักเรียนเขาลด 20% จากป้ายนะครับ นี่ก็เป็นชุดนักเรียนยี่ห้อที่มาวางที่ Big C นะครับ ก็จะมีไทยคู่นะครับ ก็จะเป็น ราคาก็อยู่ในระดับเดียวๆกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมากที่เราดู โลตัสไป สักครู่นะครับ เอ๊ะ เพื่อนๆ แต่เห็นชุดนักเรียนที่ราคาถูกอยู่นะสำหรับ Big C นะครับ จากตามป้ายเนาะแล้วเขาก็จะลดลงอีกนะครับ ก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้าง ถูกกว่า โลตัสนิดนึงอยู่นะของไทยคู่ของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างชุดนักเรียนเสื้อนักเรียนม.ต้นนะครับ 179 ลด 20% ก็เหลือ 143 บาทนะครับ ก็ถือว่า ถูกอยู่นะครับ ถ้าเทียบแล้วเนาะ มาดูของยี่ห้อน้อมจิตนะครับ น้อมจิตที่โลตัสที่บิ๊กซีนะครับ ราคาก็จะอันเดียวกันนะ แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่บิ๊กซีหรือโลตัสเขาลดให้เยอะน้อยแตกต่างกันเท่านั้นนะครับ ก็ลองดูคลิปนะครับว่า ร้านน้อมจิตเนี่ยทางบิ๊กซีหรือโลตัสเขาลด กันเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะ เห็นมีชุดนักเรียนตาแพนด้าด้วยนะครับ ตรง Big C นะครับ ก็จะมี แบรนด์เนมที่เป็นหลายๆตาหลายๆบริษัทนะครับ ก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับ มีพวกเข็มขัด พวก ลูกเสือเนตรนารีนะครับ แต่รู้สึกว่า Big C เนี่ย รู้สึกจะมาจัด ให้เห็นน้อยนะครับ ไม่ดูเยอะเหมือนที่ โลตัสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโซนชุดนักเรียนของ Big C นะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่า ฝั่งโซนของ Big C เนี่ย ชุดนักเรียนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นหมวก อุปกรณ์ลูกเสืออะไรต่างๆ นี่ก็จะน้อยกว่า แต่ราคาก็สูสีกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองดูแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับว่า เราจะพาบุตรหลานของเราไปที่โลตัสหรือ Big C แต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าที่เราถ่ายทำก็คือเป็นโซนพัทยาใต้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ